พลังของธาตุทั้งห้า มีทั้งสร้างสรรค์และทำลายกัน ดังนั้นเมื่อธาตุที่พิฆาตกันมาอยู่ร่วมกันจะต้องมีตัวกลางมาปรับเปลี่ยน วิธีปรับเปลี่ยนเป็นเทคนิคเฉพาะตัว จะใช้รูปลักษณ์หรือสีสัน ได้ทั้งหมด ไฟหลอมทองทำให้ชื่อเสียงเสียหาย เพราะไปอุปการะผู้อื่น จนต้องรับชดใช้ ต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ใจแข็งไม่ยอมช่วยผู้อื่นด้วยธาตุดิน ทองตัดไม้ จะทำให้เสียในเรื่อง การเงิน เพราะอุปการะผู้อื่นมากไป ต้องแก้ด้วยน้ำ คือธุรกิจ จะใช้รูปลักษณ์หรือสีสันก็ได้เช่นกัน ไม้ชำแรกดิน การเงินจะเสียหายไปกับความ อดทนอดกลั้นและเห็นแก่ความสัมพันธ์มากเกินไป ต้องแก้ไขด้วยไฟคือชื่อเสียงและชัยชนะ จะใช้สีแดงหรือรูปสามเหลี่ยม ดวงไฟก็ใช้ได้ ดินปิดกั้นน้ำทำให้ธุรกิจไม่อาจดำเนินต่อไปได้ ต้องแก้ไขด้วยไม้คือใช้เงินเข้าไปแก้ ใช้สีหรือต้นไม้จริงๆก็ใช้ได้ น้ำดับไฟ ธุรกิจ จะทำให้ชื่อเสียงเสียหายเสียเครดิต ต้องแก้ด้วยไม้คือการเงิน ใช้สีเขียวแก้ไขระหว่างธาตุไฟกับธาตุน้ำ หรือจะเอาสีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันเป็นสีม่วงก็ได้